สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ตามดั้มซิ่งนะฮะ เดี๋ยวเรามาอยู่กับ kubota L สี่ศูนย์หนึ่งแปดนะฮะ โอ้เดี๋ยวอาถอดรองเท้าก่อนนะ ทุกคน งั้นเดินไม่ได้ครับ ถอนมันครับ ฝนนี่ตกทุกวันเลยนะ แต่ยังไม่เปียกลงล่างนะครับ ที่ถ้าใส่คานล่างนี่ไม่เหลือนะติดแน่นอนครับ มันติดคานกลางนะ อันนี้ถอดออก ถือว่า เฉะไม่มากนะฮะ เนี่ยสี่ศูนย์เท่าถอนมันนี่ ต้องเอาคันบนพอดีนะ ไม่ต้องถอดนี่ ถอนนี่ได้สุดจัดนะ ถ้าห้าศูนย์นี่ถอนยากนิดนึงครับ เนี่ยเหยียบ ข้างๆร่องพอดีนะ แต่ถ้าห้าศูนย์นี่เหยียบ เหยียบขึ้นมาอย่างนี้นะ ฝนเริ่มตกมาอีกแล้ว ไม่เหลือฮะ เดี๋ยวเราเดินตามครับเดินตาม ไม่ต้องติดไม่ติดแล้วครับฟรีทิ้งนี่เยอะ โอ้ นะ น้ำขังมันยังไม่เน่าฮะนี่ แต่เดินยากนิดนึง หมวย เมื่อก่อนมันจะเป็นนาทั้งหมดนะตรงนี้ แต่ทุกวันนี้เป็นสวนหมดแล้ว เดินตามไม่ได้ครับเฉะคืน ก็น่าจะถอนไว้แค่นี้ก่อนนะ เก็บอีก วันนี้กินหลายแนวไม่อยู่ครับ อยู่แต่พี่ตามดั้มซิ่งนะฮะ อู้น้ำเต็มร่องเลยนะ ถ้าตกมาอีกในวันนี้ไม่เหลือ ไม่ต้องเอาแล้วครับมัน เป็นผงหมดนะครับ ถ้าติดโบนี่จวดเลยนะ สี่ศูนย์ ก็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  กินข้างก็ดีอย่างเงี้ยครับนี่ จะอยู่ที่เดิมนะ สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ตามดั้มซิ่งนะฮะ เดี๋ยวคลิปนี้เราพามาชมคูโบต้านะครับ L สี่ศูนย์ หนึ่งแปด นะครับ ถอนมันครับวันนี้ ถอดข้างล่างเอานะครับ ถ้าไม่ถอดนี่รถติดแน่นอนครับ ดินก็เปียกๆแฉะๆแล้ว แฉะเยอะอยู่นะ โอ้โห อ่าเดี๋ยวเราลุยเลยฮะลุย โอ้โหมันเดินไม่ได้ครับ ไม่จะเดินตามรถนะ ต้องใช้ประสบการณ์นิดหน่อยครับต้องเลี้ยงผาแล้วครับดินแฉะอย่างนี้ เจอหญ้าด้วยครับเจอหญ้านี่ต้องเลี้ยงผาแล้วถ้าไม่เลี้ยงนี่หญ้าจะติดผาไปนะครับ ถ้าเจอหญ้าเยอะๆเราต้องเลี้ยงผาแล้วครับเพื่อให้หญ้ามันออก บางคนไถถูไปเลยครับติดหญ้านี่อู้ สู้ได้ครับแต่มา ผมก็ไปถอนมันมาเมื่อกี้นะฮะ โอ้ขนาดสี่สิบนี่ยังต้องขึ้นล่องเลยนะ ถ้าห้าสิบนี่โอ้โหไม่เหลือนะ เวลาไถก็จะไถหายสองนะฮะ ตะเกียร์หนึ่งก็จะช้าเกินนะ โอ้ดินแข็งโป๊กข้างล่าง ใส่ผาใบใหญ่อย่างนี้เลยครับ ถ้าเจอดินแข็งนี่เข้ายากนะ แต่นี่ดินเฉะๆเปียกๆมาตะแกะรีตลง โอ้ถอดมาล่องนี้เลยนะ ขอผาผมนี่ยังไม่ได้ไปเอาไปแปลงนะฮะมันถอนยังไม่สวยนะ มันดึงมาสุดอีกไม่ได้ครับโซ่ตึงแล้ว อันนี้มันดึงได้มาสุดนะ ผมนี่ดึงไม่สุดล้อนะครับ เวลาให้มันยิงมาห้องหนึ่งมันยิงยากนะ